สาม สัญญาณที่บอกว่าใจไม่ move on แม้ปากจะบอกว่าโอเคแล้ว สัญญาณแรกก็คือคุณไม่ได้คิดถึงเขา แต่ว่าคุณยังพูดถึงเรื่องของเขาอยู่ มันแปลว่าใจของคุณยังผูกกับพลังงานเก่าๆ แม้ว่าคุณจะไม่ได้รู้สึกแรงเท่าเดิม แต่มันยังไม่มีที่ว่างพอให้ใครคนใหม่เข้ามาค่ะ สัญญาณที่สองคือคุณบอกว่าคุณให้อภัยเขาแล้ว แต่ในใจคุณยังรู้สึกว่าเขายังติดหนี้อะไรคุณบางอย่างอยู่ นี่คือสัญญาณที่โคตรจะคลาสสิกของคนที่ยังไม่ปล่อยพลังงานเก่าออกไป เพราะว่าจริงๆ แล้วการให้อภัยที่แท้จริง ไม่ใช่การที่คุณให้อภัยเขา แต่มันคือการที่คุณปลดปล่อยตัวเองจากพลังงานเก่าๆ ปลดปล่อยตัวเองจากเรื่องในอดีต และสัญญาณที่สามคือคุณยังไม่เจอคนใหม่ๆ เพราะว่าคุณยังไม่เปิดใจให้ใครเข้ามา คุณอาจจะคิดว่าที่คุณยังไม่เจอใครใหม่ๆเนี่ย เพราะว่ามันยังไม่มีใครดีพอในสายตาคุณ แต่จริงๆ แล้วอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าพลังงานของคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับให้ใครคนใหม่เข้ามาด้วยซ้ำ และถ้าใจของคุณยังอยู่ในโหมดพลังงานของการกลัวว่าจะเจ็บอีกครั้งกับรักครั้งใหม่ คุณก็จะดึงดูดแต่สิ่งหรือว่าคนรักที่จะทำให้คุณเนี่ยเรียนรู้การเจ็บซ้ำๆไปมาหลายๆรอบ จนกว่าคุณจะยอมปล่อยวางอดีต จนกว่าคุณจะยอมปล่อยพลังงานเก่าๆ เพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆ อย่างแท้จริงค่ะ